ปฏิบัติการสายลับจิ๋วตอนที่สอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันเป็นคลิปที่2แล้วนะคะ กับภาษาไทยบายครูนี วันนี้ ก่อนอื่น เราต้องมาเขียนไทยกันก่อนนะคะ เขียนไทยจากที่เด็กๆได้อ่านคำใหม่ในบทเรียน คุณครูก็จะเอาคำใหม่ในบทเรียนที่เด็กๆได้อ่าน หวังว่าเด็กๆคงได้อ่านทุกคนแล้วนะคะ ก็จะเอาเลือกคำใหม่ในบทเรียนที่มีทั้งหมด ที่เด็กๆอ่าน เอามาเขียนไทย 10 คำ ตอนนี้เด็กๆทุกคนเตรียมสมุด ดินสอให้พร้อมเลยค่ะ ใช้สมุด1เล่ม โอเคนะคะ เตรียมสมุดให้พร้อม แล้วเขียนตรงกลางสมุดว่า เขียนไทย โอเคไหมคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้ว เราจะไปเริ่ม คำที่หนึ่งเลยนะคะ คำที่หนึ่ง เดี๋ยวจะมาดูว่าใครเก่งสุด คำที่หนึ่ง เขียนคำว่า อะไรดีเอ่ย คำที่หนึ่ง กติกา กติกา คุณครูจะบอก2ครั้งนะคะ กติกา เมื่อเด็กๆเขียนคำว่ากติกาเสร็จแล้วให้ยกนิ้วขึ้นมา2นิ้ว แล้วก็ทาบไป วัดระยะจากคำว่ากติกาที่หนูเขียน 2นิ้ว วัดระยะไป2นิ้ว โอเคนะคะ แล้วก็เขียนต่อคำต่อไปต่อทางด้านนี้เลยค่ะ ขวามือ คำที่สอง คำว่า จอกแจ๊ก จอกแจ๊ก ต่อไป คำที่สาม ก็ทาบไปอีก2นิ้ว ก่อนเขียนคำที่3ยกขึ้นมา2นิ้ว วัดไป2นิ้ว คำที่สาม คำว่า ฉันเพน ฉันเพน ต่อไป คำที่สี่ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ ชิดเส้นเลย คำที่สี่คำว่า ปฏิบัติการ ปฏิบัติการ ต่อไปค่ะ ยกขึ้นมา2นิ้วเหมือนเดิม แล้วก็เขียนคำต่อไป สรุป สรุป คำต่อไปค่ะ คำว่า ปฏิเสธ ปฏิเสธ คำต่อไปนะคะ 1บรรทัดให้เด็กๆเขียน3คำนะคะ คำต่อไปคำว่า มารยาท มารยาท ต่อไปค่ะ สามัคคี สามัคคี คำต่อไปค่ะ สำเร็จ สำเร็จ คำสุดท้าย วินัย วินัย เขียนเสร็จแล้วครบ10คำแล้วเด็กๆขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้ครบ10คำแล้วขีดเส้นใต้เลยค่ะ ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้10คำ โอเค ทีนี้เรามาตรวจพร้อมกันว่า เด็กๆเขียนถูกหรือไม่โดยการตรวจเลยนะคะ เด็กๆตรวจตามคุณครูเลย เช็คดีๆนะคะ ตามคุณครู คำที่1 เขียนเครื่องหมายถูกเลยนะคะ ถ้าเด็กๆถูก คำที่1 คำว่า กติกา ถูกไหมเอ่ย ถ้าถูกใส่เครื่องหมายถูกแบบนี้เลยค่ะ ถ้าผิดหนูก็ใส่เครื่องหมายผิดแบบนี้ คำที่1นะคะ ต่อไปคำที่2จอกแจก จออกอไม้โทจอก จอแอกอไม้โท แจก จอกแจก คำที่ 3ฉันเพล ฉันเพลนี่เป็นใช้กับพระสงฆ์นะคะฉันเพล ฉันเพลก็คือ กินอาหารตอนกลางวันน่ะฉันเพลชออะนอฉันพอเอลอเพล คำที่สี่ ปฏิบัติการ ปอปาตอปตักสระอิ บออะตอบัต อิ กออารอการ ปฏิบัติการ ใครถูกเอ่ยคำนี้เก่งมาก คำที่ ห้าสรุป สรุปสะกดไงคะเด็กๆสรุปเอาพูดพร้อมกันสอเสือ รอเรือสระอุสะกดด้วยอะไรเอ่ย ปอปลาถูกต้องครับปอปลาสรุป ต่อไปปฏิเสธสะกดค่ะปฏิเสธปอปลา ตอปตัก สระอิ สระเอสอเสือตามด้วย ทอธง ปฏิเสธ ต่อไป กิริยามารยาทเรียบร้อยมารยาท มอม้าสระอารอเรือ ยอยักษ์สระอาสะกดด้วย ทอทหารดีมากค่ะทอทหารมารยาท สามัคคี คำนี้เราจะเจอบ่อยเลยนะคะสา มัค คี สามัคคี คำที่9สำเร็จ ใครที่ตั้งใจฟังคุณครูตั้งใจทำงาน ก็จะ งานก็จะสำเร็จรอเอสะกดด้วยจอจานสำเร็จสออำสำรอยจอไม่ติดคุเร็จ สุดท้ายคือคำว่าวินัย วินอหนู ตามด้วยเลยเอ่ย ไม้หันอากาศแล้วก็ยอยักษ์ โอเคนะคะ เด็กๆตัวเสร็จแล้วนับคะแนนตัวเองที่ถูกค่ะนับข้อที่ถูกว่าตัวเองถูกกี่คำแล้วเขียนคะแนนไว้ ถ้าสมมุติเราถูก10เลยเราก็เขียนตรงนี้ว่า10ส่วน10ขีดไว้ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครถูก8ก็เขียนว่า8 8ส่วน10 ทันไหมคะเด็กๆทันแล้ว หลังจากเขียนไทยเสร็จแล้ว สำหรับเด็กๆที่เขียนผิดนะคะหนูต้องแก้คำผิด เพราะฉะนั้นหนูก็เขียนต่อจากที่ตรวจเลย เมื่อกี้เราขีดเส้นใต้ไปแล้วใช่ไหมคะ พอขีดเส้นใต้ไปแล้วเราก็เขียนสำหรับเด็กที่ผิดนะคะ เขียนแก้ว่า แก้ กอแอแกไม่โทแก้ คออำคำ ผออีดอผิด แก้คำผิด สำหรับคนที่เขียนผิดนะคะคนที่ได้เต็ม10ก็ไม่ต้องแก้ แก้คำผิดแก้คำผิดแก้ยังไง ถ้าเด็กๆผิดคำไหนให้เด็กๆเขียนคำนั้นซ้ำ3ครั้ง เฉพาะคำที่ผิดยกตัวอย่างถ้าผิดคำว่าวินัย หนูก็เขียนคำว่า วินัย วินัย วินัยแบบเนี้ย3ครั้ง1คำเขียนแก้3ครั้งจนครบทุกคำที่หนูเขียน ผิด โอเคนะคะเดี๋ยวอันนี้ให้หนูไปเขียนแก้เมื่อจบคลิปแล้วจะได้มีเวลาเขียนสวยๆเขียนสวยๆนะคะพอเขียนแก้เสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้น ใต้ด้วย โอเคนะคะเด็กๆเข้าใจนะคะแก้คำผิดต่อไป ช่วงนี้ให้เด็กๆหยิบ ทักษะภาษาขึ้นมาค่ะเดี๋ยวอันนี้หนูไปแก้หลังจาก ที่มีเวลาหยิบทักษะภาษามา เปิดหน้า4ค่ะ หน้าที่4เปิดหรือยังเอ่ยเด็กๆเปิดหรือยังคะหน้าที่4หน้า4ค่ะ โอเคเด็กๆคงพร้อมแล้วนะคะหน้า4เอาเรามาอ่านคำสั่งพร้อมกัน เขาบอกว่าไงเอ่ยอ่านพร้อมกันดังๆเลยอยู่ที่บ้านก็อ่านพร้อมๆกันเลยอ่านดังๆเลย อ่านคำแล้วเลือกคำเติมลงในช่องว่าง ให้สมบูรณ์ เขาจะมีคำมาให้แล้วก็ให้เด็กๆเอาคำที่ให้มาเนี่ยไปเติมลงในช่อง ว่างเรามาอ่านคำก่อนว่าเขามีคำอะไรมาให้บ้างนะคะคำแรกคือคำว่า อ่านค่ะคำแรกอ่านว่า คะมัม กติกาอ่านพร้อมๆกันค่ะดังๆเยาะเย้ย ต่อค่ะเบสอ่านว่าอะไรเอ่ย จอกแจก สามัคคี กระจ้อยร่อย กระฉับกระเฉง โอเค ให้เลือกคำที่ให้มานะ หนูจะไปเอาคำอื่นนะจ๊ะ เอาคำที่ให้มามาเติมลงในช่องว่าง ช่องว่างที่เติมอันเนี้ยคือเขาจะให้ความหมายของ คำมา ให้ความหมายมา ให้เอามาเติมว่า เอ๊ะ ไอ้คำที่เขาให้มาเนี่ย คือคำว่าอะไรนะ อ้าว ไปพร้อมกันเลยนะคะ ข้อ1 ไปพร้อมกันแต่เด็กๆต้องเติมเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่าข้อ1อะไร ข้อ2อะไร ข้อ1 มดมีขนาดตัวเล็ก มดมีขนาดตัวเล็ก หนูจะเติมคำว่าอะไรเอ่ย มดมันมีขนาดตัวเล็กๆ เพราะฉะนั้นเขาจะเรียกว่าอะไร เลือกคำมาเติมตรงเข้าช่องว่างที่ขีดเส้นใต้ข้างหลังเลยค่ะ เอาเติมเลยนะคะ ครูนับ 1 2 3 เขียนเลยค่ะ เลือกดีๆนะคะ ดูคำว่าให้ความหมายมาจะเติมคำว่าอะไรนะ เสร็จแล้วนะ ต่อไปข้อ2จะเติมคำว่าอะไรดีนะ เขาบอกว่า เด็กๆต่างพูดคุย กันเสียงดัง โอ้ยเด็กๆพูดกันเสียงดังเลย แสดงว่าคำไหนที่จะหมายถึงพูดกันเสียงดังไปหมดเลย อ้าวเลือกมาเติมเลยค่ะ เติมค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ3ทันไหมเอ่ย เด็กๆทันไหมคะ น่าจะทันเนาะ ข้อ3เขาทำงานได้อย่างคล่องแคล่วและ ทำงานแบบคล่องแคล่วและ แบบทำแบบ ว่องไวเลย จะเติมคำว่าอะไรดี ว่องไว คล่องแคล่ว จะเอาคำว่าอะไรมาเติม ที่หมายถึงคล่องแคล่วว่องไว แอนแอน เติมหรือยังเอ่ย เบสทันไหมลูก เบส ทันนะ ใบเตยทันไหมจ๊ะ ใบเตย น้องใบเตยทันไหมลูก ใบเตย 3/4 ทันนะ ใบตอง 3/1 ทันอยู่แล้วนะ ใบตอง เยี่ยมมาก ไปข้อ4น้องเดินสะดุดขาตัวเองจนล้ม เดินเดินไปสะดุดขาตัวเองปุ๊บ แบบเนี้ย เขาเรียกล้มอะไรเอ่ย เอาเติมเลยค่ะ สะดุดขาแล้วล้ม ถลาไปข้างหน้าเลย หน้าทิ่มเลยอ่ะ เขาเรียกว่าล้มอะไร จุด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  น่บางคนเติมเสร็จแล้ว เก่งมากเลยบางคนว่องไวหนูต้องฝึกว่องไวไว้ เพราะฉะนั้นอ่านหนังสือไว้ล่วงหน้า ทำล่วงหน้าก็ถ้าทำได้ก็ทำล่วงหน้าได้เลย ไปข้อ5ข้อ5นักกีฬาต้องเล่นให้ถูกตามกฎ นักกีฬาเนี่ยเขาต้องมีกฎ ในการเล่นใช่ไหมว่าต้องเล่นแบบนี้ถ้าผิดแล้ว ก็จับฟาวล์ ถือว่าแพ้ เติมคำว่าอะไรดีเอ่ย เมื่อเติมเสร็จปุ๊บมันจะมีคำที่เหลือ2คำนั่นแสดงว่า2คำนั้นไม่ใช่ตัวเลือกของเด็กๆ
มาฟังครูวนีเฉลยกันเถอะค่ะเด็กๆ
ต่อไปมาถึงเวลาเฉลยกันดูซิว่าใครจะถูกหมด5ข้อ พร้อมนะคะ ข้อ1มดมีขนาดตัวเล็กเติมคำว่าอะไรคะ เติมคำว่าอะไรเอ่ย ได้ยินเสียง กระจ้อยร่อยดีมาก กระ จ้อย ร่อย โอ้ไปแล้วข้อ1ถูกแล้ว หลายคนเลยข้อ2ค่ะข้อ2เด็กๆพูดคุยกันเสียงดัง เสียงดัง จอกแจกเก่งมากจอกแจก จอกแจก ไปแล้วบางคนบอกฉันถูกแล้ว2ข้อข้อ3ค่ะ เขาทำงานได้อย่างคล่องแคล่วและ โอ้ยว่องไวมากเลยเขาเรียกว่า กระฉับกระเฉง กระฉับกระเฉงหมายถึงการทำงานแบบคล่องแคล่วว่องไว ทำแล้วโหปรูดปราดเลยกระฉับกระเฉง ไปข้อ4น้องสะดุดขาตัวเองจนล้ม ล้มอะไรเอ่ย หน้าทิ่มไปข้างหน้าเลยเรียกว่าล้ม อะไรคะ คะมัม คะมัม คะมัมโอเคข้อสุดท้าย นักกีฬาต้องเล่นให้ถูกตามกฎ กติกาดีมากค่ะกติ กาเย้ใครได้เต็ม5ใส่คะแนนเลยลูก เปิด ใส่คะแนนที่ตัวเองได้ไว้เลยภูมิใจมากใครที่ได้เต็ม5ปรบมือให้เลยค่ะเก่งมากแต่ใครที่ยังไม่ถูกไม่เป็นไรเดี๋ยว คราวหน้าเราก็พยายามใหม่นะคะ ต่อไปค่ะ จบคลิปนี้ครูมีงานฝากให้เด็กๆทำนะคะหลังจากจบคลิปเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เด็กๆไปดูข้างล่าง ดูข้างล่างนะคะหน้าเดิมหน้าเดิมข้างล่าง เดี๋ยวเด็กๆจะได้นั่งทำต่อนะคะ เขาบอกว่าเติมพยัญชนะที่หายไป แล้วนำคำมาแต่งประโยคจะมีอยู่5ข้อนะคะ หน้านี้3ข้อหน้านี้อีก2ข้อเป็น5ข้อ ก่อนอื่นเด็กๆต้องเติมก่อนว่าเอ้ยไอ้คำที่หายไปเนี่ยมันคือตัวอะไรนะ ต้องเติมคำที่หายไปก่อนแล้วก็เอามาแต่งประโยคคุณครูยกตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่ง ไปแล้ว ให้เวลาเด็กๆคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกข้อหนึ่งจะเติมคำว่าอะไรนะ อะไรที่มันหายไปเอ่ยหายมันหน่อย หายมันหน่อยอะไรเอ่ยข้อหนึ่ง เอาละ ข้อหนึ่งให้สอเสือมา อะไรก็ไม่รู้อะสระอา หายไปอีกแล้วหนึ่งตัวใส่สระอิแล้วตามด้วยกอไก่ใช่ไหม เอ๊ะตัวอะไรมันหายไปนะ มันจะเป็นคำที่หนูอยู่ในบทเรียนนั่นแหละบทที่หนึ่งอะปฏิบัติการสายลับจิ๋วของเราอะ ตัวอะไรนะตัวนี้มันจะได้คำว่าอะไรนะ อ้าวตัวที่หายไปตัวแรกคือตัวอะไรเอ่ย เด็กๆอ้าวมีเสียงตอบมอม้าโอเคสอเสือมอม้าสระอาอ่านว่า สมา แล้วสมาอะไรอ่ะมีสระอิกอไก่สมาอะไรเอ่ย สมาชิก ถูกต้องเพราะนั้นตัวนี้เป็นชอช้าง สมาชิกได้แล้วสมาชิกเติมแล้ว พอเติมเสร็จปุ๊บเด็กๆเอาคำว่าสมาชิกมาแต่งประโยคเคยแต่งแล้วเนาะตอนป.2 แต่งประโยคหนูไม่ต้องแต่งว่าโอ้ยยาวฟืด ไม่ต้องแต่งประโยคสั้นๆที่ได้ใจความให้รู้ว่าใครทำอะไร ที่ไหน อ้าวคุณครูยกตัวอย่างอันนี้ ยกตัวอย่างข้อหนึ่งแต่งประโยคคำว่าสมาชิกเอาง่ายๆแต่งว่า บ้าน ฉัน มี สมาชิก 5 คน แต่งละต่อแล้วเนี่ยต่อตรงนี้เลยนะเขียนประโยคตรงนี้เลยบ้านฉันมีสมาชิก5คน ได้แล้วเสร็จแล้วเด็กๆก็ไปทำข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ดูซิว่าตัวที่หายไปเนี่ยคือคำว่าอะไรแล้วก็เอามาแต่งประโยค ถ้าคิดไม่ออกก็ไปเปิดในเนื้อเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วมันจะมีคำอยู่ในนั้น โอเคนะคะเด็กๆหนึ่งหน้าและ5ข้อการบ้าน5ข้อ อีกอันหนึ่ง การบ้านจะมี2อันหน้านี้หน้า3หลังจากจบคลิปนั่งทำเลยนะคะหน้า3เปิดหรือยังคะหน้า3หน้าที่3ก็บอกว่าให้เด็กๆเขียนคำที่ถูกต้อง จากคำอ่านที่ให้ แล้วบอกความหมาย ในวงเล็บในข้างหลังเนี่ยคือคำอ่าน เขาจะให้คำอ่านมาว่าคำนี้อ่านว่าอะไรแล้วคำเขียนมันเขียนว่าอะไรนะ ยกตัวอย่างข้อหนึ่ง อ่านว่าคำอ่านคืออะไรเอ่ยอ่านค่ะ อ่านว่าสำเร็จ ปิดตัวนี้ไว้ ห้ามดูเฉลยคุณครู อ่านว่าสำเร็จ เด็กๆก็ไปดูว่าเอ๊ะไอ้คำว่าสำเร็จเนี่ยมันเขียนอย่างไรนะ คำว่าสำเร็จเขียนยังไงนะ นึกได้แล้ว คิดไม่ออก หาที่ไหนคะ หาในคำใหม่บทเรียนลูกไปหาในคำใหม่บทเรียนเอามาใส่ตรงนี้ สำเร็จไปเปิดในคำใหม่แล้วอุ้ยสบายมากเลยสำเร็จ ได้แล้วข้อหนึ่ง ผมได้แล้วครับผมเจอแล้วครับคำว่าสำเร็จก็เขียนคำว่า สำเร็จ จอจานก่อนนะลูกแล้วไปอันนี้ สำเร็จ โอเคนะคะเขียนคำว่าสำเร็จลงไป โอเคยกตัวอย่างข้อหนึ่งลูกหนูเขียนได้เลยลูกครูยกตัวอย่างหนึ่งข้อเขียนคำว่าสำเร็จได้เลย พอได้คำว่าสำเร็จเสร็จแล้วข้างล่างจะมีความหมายใช่ไหมครับ ความ หมาย แล้วก็มีบอกว่าให้เราบอกความหมาย ความหมายตรงนี้เอามาจากไหน ไม่ยากเลย ก็ไปเอามาจาก คำใหม่ในบทเรียนที่บอกความหมาย เด็กๆก็ไปเอาตรงนั้นมาแล้วก็มาเขียนเติมแค่นั้นเอง โอเคนะคะ เด็กๆเข้าใจไหม อ้าว เข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมด 5 ข้อ โอเคนะ ฝากงานหน้า 3 5 ข้อ แล้วก็ไปหน้า 4 กับหน้า 5 ที่แต่งประโยคอีก 5 ข้อเป็น 10 ข้อ สบายมากใช่ไหม โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ